กับฝา บายสจยศ โยกตัดเข้ากลางครับตะลุย และจังหวะนี้ ผู้ สายเจ้าปาทูปั่นของใหญ่ แทงมาตรงกลางให้เจ้าทูครับสรยุทธเมฆมัดโดยเจ้าทูแหวกเทิร์นทูแหวกเทิร์นเดินหน้าซ้ายใหญ่ ใจชะลอเกมเดินช้าขึ้นมาครับยังไม่ให้ครับวรเชษฐ์ประภัยภักดีวรเชษฐ์ยิงมาจับแล้วจับแล้วยิงเรียบร้อย โอ้โหเอาชัวร์ครับวรเชษฐ์ประภัยภักดี ขวาธวัชชัยยิงพงพงโอ้ย ก่อนกุลัดโยกรัตนกรซ้ายยิงเยย ตาการแก้วกองช้าปะทูเก็บนันทกรฉกได้ไปซ้ายฟ้าผ่าแทงต่อมาที่ชนพัฒน์สิงห์เหลืองชนพัฒน์โยกโยกปังเรียบร้อย โอ้โหเลือกยิงมุมแคบครับประภาคาร B ขึ้นนำครับ2-0ครับฝากออกด้านซ้ายตั้งปั๊มแล้วดึงจังหวะท้าช้าเอปาดหักคอ โอ้โหปาดล็อกปลาหมึกมาตะพุทธผู้เบศฝากตรงกลางให้เกินยิงโอ้โห ติดอยู่ที่วรเชษฐ์ปักภัยภักดีวรเชษฐ์ปักอกเดินหน้าวรเชษฐ์มาครับเสียนใจคนสัตหีบยิงติดบล็อกประตูประสิทธิ์สุริยนต์ต่อครับไหลต่อครับพงพิระสุรสิทธิ์มาที่พงพิระประจงใสมาใหม่สวยมากทางซ้าย69โซโลเดียวขึ้นมาทางซ้ายทำอย่างไรจังหวะนี้ครับ สิงห์จะให้แบงค์ครับสิงห์ชัยภูมิพักบังกูครับแบงค์เก็บแล้วโยกโยกเลยครับแบงค์สิริชัยฝากมาตรงกลางเอ็ดยิงมา จุดโทษ ป้องเรียบร้อย 3-0 คนเดียว2ประตูเลยครับมานัฐการแก้วกองครับ เจอแทงยาวเอาครับประตูเก็บครับ ประตูยิงโอ้โห ยิงโอ้โห บุญสุขปาดยาวขึ้นมาลุนแล้วครับทางกอบซ้ายโอ้โห เล่นต่อไปแกะชังขึ้นมาจะช้ายังอยู่ที่เอไหลต่อทูซ้าย อย่านบตักเข้าไปที่กรอบเขตโทษ ลึกล้นอีกผู้ตัดสินนะครับแหวกได้เดินหน้าโยกธวัชชัยให้กับเอ๋ยศยิงไกลๆเย้ยเอา36ไปแทนเทพศิลป์ครับ อาตพลบุญเจิมครับนักเตะจากเอ๋แล้วยกมาโอ้โหแกะได้จับได้เอาครับจังหวะที่พงพีระมาเชื่อมแล้วไหลต่อสุรสิทธิ์เนตรยองสุรสิทธิ์ตักยิง จังหวะตักตอนกุลัดโยกได้ครับ ซ้ายยิงปัดโอ้โห บินสุดติ่งยิงได้โยกมองหาตัวเชื่อมแล้วยังไม่เปิดเซตบอลคืนณัฐการแก้วกองแตะแล้วเดินหน้าเทิร์นปังเรียบร้อย 4-0 เหมาคนเดียว3ประตูครับณัฐการแก้วกอง ทีมงานจดดาวสมบูรณ์ด้วยนะครับทีมงานนะครับเติมมาแกะได้เอาครับเดินหน้าท้าดวลแหวกมาซ้าย มอดยิงโอ้โห3-7เยอะๆหน่อยโรเบิร์ตตึงลงหน่อยอ่ะ ขวัญใจไม่ไหม้เมืองแกงไวทองครับปอยาวเย้ยทางขวาให้มาที่วรเชษฐ์ประภัยพัฒน์ตอกส้นขึ้นมาแล้วปังเย้ย ย้ำเข้าสู่ช่วงทด1นาทีนะครับในเกมครึ่งหลังครับทด1นาทีแข่งคืนวอปัง Game over Game over ประภาคาร B เซียน7คนจากสัตหีบชลบุรีเหมาคนเดียว4ประตูครับนำดาวสโลตอนนี้ครับหมายเลข9จากสโมสรประภาคาร B ครับณัฐการแก้วกองขอเสียงตบมือดังๆอีกครับให้กับเส้นทางของเอ๋รถยก by สจยอดหยุดอยู่ที่รอบ16ทีมสุดท้าย